วันนี้เราจะทำอะไรกันดีอะ
ไปจับปลา หิวปลา จับปลาไม่เป็น
เพื่อนเพื่อน เฮ้ยหยุดหยุดอย่าเข้ามา เหม็น
เหม็นอะไรวะ
เหม็นอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งเข้ามา
อยู่ตรงนั้นก่อนหยุดก่อน
เหม็นมากเลย
เจ้าหยุดไปแล้วไปแล้ว
เอาอันนี้ไปใช้
หยุดหยุด ว้าวว้าว
เท้าเหม็นไว้ใจสสล็อก สเปรย์ดับกลิ่นเท้าที่จะทำให้เท้าของคุณหอมสดชื่น ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเล็กหรือใหญ่ ให้สเซล็อกเป็นตัวช่วยของคุณนะคะ
ช่วงรีวิว
ลุงเจ้าลุงคิดว่ารองเท้าเหม็นนี่เป็นปัญหาใหญ่ของโลกก็เจ้า
โอ้ตายเป็นปัญหาได้เลยกับมันเหม็นคนอื่นขนาดนักเลย
ไม่รู้ว่าไม่ใช่เจ้าหอมขนาดนั้นสมุนไพรล้วนๆเจ้า
โอ้แต่
เจ้า
นี่ขนาดเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยต้องลองก่อน
เจ้า ลุงอยากได้สูตรไหนเจ้าเลือกได้เลยเจ้า
สีสีม่วงเนี่ย
เอาสีม่วงลุงทำรองเท้าเลยเจ้า
โอ้เหม็นขนาดเลยนะเหม็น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 ลอง
ฉีดนะเจ้า
ลองดมไปตีเหม็นเหม็นเออกินหอมดิเหรอเออเออหอมดิหอมดิเยี่ยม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 
หอมก็เจ้า โอ้ ราคาแค่เก้าเก้าบาทแค่นั้นนะเจ้า
โอ้ถูกเนาะโอ้ดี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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจ้า
โดยช่องทางการจำหน่ายของเราก็จะมีอยู่ สาม ช่องทางค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นช่องทางตามร้านค้าทั่วไปค่ะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ และอีก สอง ช่องทางก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook และก็ TikTok ค่ะ โดยเฉพาะ TikTok นะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เขากำลังฮิตตอนนี้มากๆเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
สเปรย์ดับกลิ่นเท้า มีสรรพคุณ ลดกลับ <laughs> สเปรย์ดับกลิ่นเท้า ช่วยลดกลิ่นอับ กลิ่นชื้นของทุกคนนะคะ